ด้วงใจดำกับมดมีน้ำใจ ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่มีด้วงตัวหนึ่งชื่อ แข็ง เขาแข็งแรงและภูมิใจในพละกำลังของตนเองมาก แข็งไม่เคยแบ่งปันสิ่งใดให้ใคร เพราะเขาเชื่อว่าของทุกอย่างที่หามาได้ควรเป็นของเขาคนเดียว วันหนึ่ง แข็งเจอลูกเบอร์รี่ป่าสีม่วงฉ่ำผลใหญ่ มันเป็นผลไม้ที่น่ากินที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น นี่มันของข้า เขาร้องประกาศขณะนั้นเอง มดตัวเล็กๆชื่อนิด เดินผ่านมาเห็นพอดี ว้าว ลูกเบอร์รี่ใหญ่จังเลย ให้ฉันช่วยเข็นไหมจ๊ะ นิดเอ่ย ถามด้วยน้ำใจแต่แข็งกลับหัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่า เจ้าตัวเล็กแค่นี้จะมาช่วยอะไรข้าได้ ไปให้พ้นเลยนะ แข็งตะคอกไล่อย่างไร้เยื่อใย ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม และฝนเม็ดใหญ่ก็ตกลงมา พื้นดินกลายเป็นโคลนลื่น ทำให้ลูกเบอร์รี่เริ่มไหลลื่นลงไปยังแอ่งน้ำขังขนาดใหญ่ แข็งพยายามใช้แรงทั้งหมดดันไว้ แต่ก็สู้ความลื่นของโคลนไม่ไหว นิดเห็นด้วงแข็งกำลังลำบาก ก็รีบวิ่งไปตามเพื่อนมดมานับสิบตัว ฮุยเลฮุย พวกมันช่วยกันนำใบไม้มาวางขวางทาง และใช้ตัวดันลูกเบอร์รี่เอาไว้จนหยุดนิ่งได้อย่างปลอดภัย เมื่อฝนหยุดแข็งรู้สึกละอายใจอย่างมาก เขาเดินไปขอบคุณนิดและเพื่อนๆ ข้าขอโทษนะ ข้าผิดไปแล้ว เขากล่าวแล้วจึงแบ่งเบอร์รี่ให้มดทุกตัวได้กินอย่างเท่าเทียมกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าน้ำใจเล็กน้อยในยามยากยิ่งใหญ่กว่าพละกำลังและสมบัติใดๆ